เสียงการเคาะทุเรียนจะบอกได้ไหมว่าสุกหรือไม่สุกนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย บอกได้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเคาะดูนะครับ นี่นี่ แบบนี้ยังไม่สุกเสียทีเดียวนะครับ ยังไม่สุก เอ่อ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เกือบจะสุกแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เกือบจะสุกแล้ว มันดัง มันดังโป่งโป่งนี่มันดังโป่งโป่ง มันดัง มันดังเหมือนกับว่าข้างในน่ะ มัน อันนี้ยัง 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 อันนี้ก็ยัง อันนี้ก็ยัง แต่ลูกนี้ นี่ แบบนี้ ใกล้จะสุกแล้ว หรือถ้าเกิดเรา รีบนิดนึง บอกว่า เอ้ย อยากจะทานแล้ว ก็พอจะแกะได้แล้วนะครับ เสียงที่มันดังป้องป้องปองปองป้องป้องปองปองเนี่ย เออ อันนี้มันบ่งบอกถึงว่าข้างในมันไม่ได้ ไม่ได้แข็งไม่ได้แน่นแล้ว ก็สามารถแกะออกแล้วก็ทานได้แล้วนั่นเองนะครับ วิธีการเคาะเนี่ยมันก็เหมาะกับ คนที่มองไม่เห็นอย่างเราเลยฮะ เพราะว่าเราอาศัยเสียงมาเป็นตัวบอกนั่นเองนะครับ เสียงที่เราเคาะบางทีถ้าเกิดเราเคาะในตำแหน่งเดียวเนี่ย มันอาจจะ บอกไม่ได้ทั้งหมด แต่เราลองหมุน หมุนนิดนึง สมมุติว่ารอบแรกเราเคาะตรงนี้ เราก็หมุนมาเป็นตรงนี้ เอ่อ เลื่อนมาเป็นตรงนี้ เลื่อนไปทีละหน่อย ทีละหน่อย ประมาณสัก หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว อะไรแบบนี้ฮะ สามนิ้ว เพราะว่าถ้าเกิด เราไปเคาะตรงตำแหน่งที่มันเป็นภูของทุเรียนเนี่ย อันนั้น คือเป็นตำแหน่งที่ เราต้องการจะได้ยินเสียงเลยนะครับ ถ้าเกิดตรงนั้นยังแน่นๆอยู่ ยังไม่โป่งๆเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเคาะแล้ว โอ้ มันมีเสียงดังโป่งแล้ว อันนี้ ยังไงก็สุกชัวร์นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการทานทุเรียนนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ต้องนึกถึงสุขภาพด้วยนะครับ ต้องทานให้พอเหมาะพอดีนะครับ แม้ว่าเราจะชอบแล้วก็จะ ประทับใจและรู้สึกว่าอร่อย ยังไงก็ต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ